สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโห
โหราวิวัฒน์
ราวิวัฒน์
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรางค่ะ
ค่ะ วันนี้เนาะเราสองคนนะคะ มาทำนายนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ
ภาพรวม
ของเดือนตุลานะคะ แล้วก็เป็นของชาวราศีมิถุนนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ
ของ
แต่ถ้าท่านใดนะคะ อยากทราบดวงแบบเจาะลึกสามารถติดต่อแอดมินนะคะ ตามลิงก์ที่เดี๋ยวให้ด้านล่างได้เลยค่ะ
อ่าเดือนตุลาคมนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ราคาจากคนที่ไม่จริงใจนะคะอ่าชาวราศีมิถุนท่านที่เกิดในระหว่างวันที่
คนที่ไม่จริงใจ
สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมหรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนานะคะ สถิตในราศีมิถุนนะคะ
สำหรับชาวราศีมิถุนเดือนนี้เนาะนะคะ ก็คือเนื่องจากดาวใหญ่ๆนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ย ท่านจะถอยหลังนะคะ จากราศีกุมนะคะ ซึ่งเป็นภพแห่งความหวังนะคะ แล้วก็เข้าสู่ราศีมังกรนั้นความหมายที่อาจารย์ศรีกำลังจะเกริ่นในเรื่องนี้ก็คืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ของชาวราศีมิถุนนะคะ ที่เคยทำเคยหวังนะคะ เคยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เคยมี partner หุ้นส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราวางแผนหรือเราทำมาก่อนหน้านี้
อืม
มันจะเข้าโหมดของการถอยกลับไป อย่างเช่น ต้องมาวางแผนใหม่ ต้องมาวางเป้าหมายใหม่นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคนใหม่
อ่า
หรือสัมพันธ์ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งเดิมๆนะคะ จะไม่คงอยู่แล้ว นี่คือความหมายของความหมายของดาวที่ถอยหลังกลับมานะคะ แสดงว่าต้องหาความหวังใหม่ๆ ต้องหาหุ้นส่วน partner หรือไปลงทุนในต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คุณจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ
นี่คือการแก้ดวงของชาวราศีมิถุนนะคะอ่ะอาจารย์ศรีพูดมาสักขนาดนี้มันก็เข้าข้องเกี่ยวเรื่องงานนั่นแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นเรื่องงานของชาวราศีมิถุนเนาะ งานของชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นงานที่ข้องเกี่ยวกับงานบริหารจัดการนะคะ การวางแผนนะคะ
ค่ะ
ข้องเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้หัวใช้มันสมองนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าก่อนหน้านี้มันไปไม่ได้นะคะ
อืม
คิดว่าหุ้ยกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่มีโชคมีลาภมีความหวังแล้ว แต่ปรากฏว่าพอพอเข้าเดือนตุลาปุ๊บมันพลิกทันทีแสดงว่าสิ่งที่เราถ้าคว้าได้โอเคคุณคุณได้ก่อนหน้านี้
อ่า
แต่ถ้าเดือนนี้ถ้าไม่ได้แสดงว่ามันไม่ได้แล้วนะคะมันจบมันตัด
อ่า อาจจะต้องต้องต้องทำอะไรแบบอยู่นิ่งๆหรือคิดนานๆสักนิดนึงอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะงั้นพอเดือนนี้ปุ๊บนะคะ งานของชาวมิถุนก็แสดงว่าต้องไปคิดใหม่เริ่มใหม่นะคะ ไปสัมพันธ์หุ้นส่วนรูปแบบใหม่ แล้วอาจารย์ศรีแนะนำนะคะ ควรจะสัมพันธ์ต่างประเทศนะคะ เพราะว่า คุณมีดวงที่ข้องเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลที่มันบิ๊กบิ๊กนะคะ มันสัมพันธ์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ แต่อาจจะอยู่ในช่วงสั้นๆ หรือวางแผนหรือแม้แต่ปฏิบัติเอาได้หมดจริงๆอ่ะ ถ้าคุณมีช่องทางอ่ะอย่ารีรอนะคะ ก็คือลุยได้เต็มที่หรือทำได้เต็มที่ในช่วงเวลานี้
อืม อืม
แล้วคุณจึงจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จในเรื่องงานนะคะ แต่ถ้ามันรันไปแล้วเดือนนี้เอ้ยยังเอาไม่อยู่อ่ะเอาไม่เป็นไร คุยไว้ก่อนนะคะ ตั้งความหวังใหม่ วางแผนใหม่คิดอะไรที่แล้วแต่ที่มันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ แล้วค่อยลุยก็ได้ไม่สายเหมือนกันนะคะ นะคะ
อืม
สำหรับเรื่องงานก็จะประมาณนี้ อืม
ส่วนเรื่องของการเงินชาวราศีมิถุนนะคะ ก็เกณฑ์เขาเรียกว่าการเงินตอนนี้ก็เขาเรียกว่าการเงินโอเคนะ
อืม อือฮึ
ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ
อืม
นะคะ จากไอ้ที่ผ่านมาที่ทำนะคะอ่า
อืมอืม
ก็ยังโอเคอยู่ แต่อาจจะไปในเรื่องของ อ่า การ การ การใช้จ่ายวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่หรือครอบครัวตัวเองนะคะ
อืม
หรือการเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวตัวเองนะคะ
อืม
ตรงนี้
มีค่าใช้จ่าย
มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถามว่าการเงินยังดีไหม
อืม
การเงินชาวราศีมิถุนก็ยังดีอยู่นะคะอ่า
ไปได้ใช่ไหม
ไปได้ ไปได้ ยังไปได้ดี ยังมีเงินก้อน หรือมีเขาเรียกว่า
อืม
เขาเรียกว่ามีปัญหาให้แก้ไข แต่สามารถแก้ไขได้
มีเงินให้จับจ่ายใช้สอย
ผ่านได้ ถูกให้ใจเอ่อ ส่วนในเรื่องของชาวราศีมิถุนที่กำลังจะมองนะคะ อ่า ในเรื่องของการเงินที่จะหาเงินต่อไป หรือในเรื่องของการวางแผนเงินต่อไปนะคะ
อ่า อ่า
ก็อาจจะมาจากอะไรนะ การทำงานที่มัน
อืม
ปรับเปลี่ยน หรือมุมมองใหม่ๆ
อ่า
หรือ
อ่า โอเค
อะไรใหม่ๆ ที่ที่ตัวเองมองหรือเป้าหมายอ่า
เป้าหมายใหม่ อ่า
ที่จะได้การเงินใหม่ๆ มาจากอ่า
อืม
งานหรือการสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นต่างถิ่นต่างแดน
อืม
นะคะ หรือการลงทุนอ่าใช่
เปิดโลกใหม่ก็ได้ไหมเออ
การลงอ่า หรือการลงทุนที่ตัว
อืม
ตัว ตัวเองมองใหม่ๆขึ้นมา
ใช่มุมมองใหม่
มันก็ยังเป็นเงิน อ่า ให้ชาวราศีมิถุนได้ เขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยหรือได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่นะคะอ่า
อ่า โอเค
ส่วนในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าถ้าจะมองในเรื่องของ อ่า ที่จะไปมองหารายได้จากอะไร พวกอสังหา
อ๋อโอเค
นะคะอ่า พวกอสังหา พวกอะไร
ขายที่
พวกเนี้ยอ่า ก็ยังมีเกณฑ์ที่ชาวราศีมิถุนที่จะจับเงินก้อนใหญ่ได้เหมือนกันนะคะอ่า
อืม อ่า โอเคนะคะ เพราะงั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องการเงินก็ยังไปได้เนาะแล้ว
ไปได้ ไปได้
แล้วถ้าถ้าฟุกฟุกดีๆนะคะ สามารถคว้าเงินก้อนใหญ่ได้ด้วย อือฮึ
นี่แหละนะคะ ชาวราศีมิถุน จากเดิมๆที่อาจารย์ศรีบอกว่า
อืม
อาจจะต้องเชนต้องปรับต้องเปลี่ยนจากอะไรเดิมๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็มาคว้าหรือมองช่องทางใหม่ๆ ที่จะหาคว้าเงินตรงนี้หรือหาเงินทำเงินจากตรงนี้นะคะอ่า
ใช่ค่ะ อ่า โอเคนะคะ
อาจารย์ขอสรุปว่าชาวราศีมิถุนนะคะ การเงินของคุณมีใช้ไม่ขาดมือในเดือนตุลาคมนะคะ
เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนเนาะนะคะ อาจารย์ศรีก็แยกให้สองระบบเนาะ สองเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องแรกนะคะนะคะ คุณควรดูแลนะคะ สุขภาพของตัวเอง เช่น การทานอาหารนะคะ การพักผ่อนนะคะ การออกกำลังกายเพื่อให้ดีเป็นพื้นฐานนะคะ เพราะว่า
อืม
ในในส่วนตัวอาจารย์มองว่าคุณจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงานหรือเครียดหรือกังวลนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ มีโอกาสวูบได้จากการทำงานมากนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกว่าไม่ดูแลตัวเอง
พักผ่อน
แล้วจะทำให้สุขภาพของคุณโทรมหรือเสื่อมหรือเกิดปัญหาได้ในลำดับต่อไปนี่คือข้อแรก ส่วนข้อที่สองนะคะ ระบบหรืออวัยวะที่คุณควรระมัดระวังนะคะ ก็คือระบบที่เกี่ยวกับกระดูกนะคะนะคะ เส้นเอ็นนะคะ เส้นยืดนะคะ แล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังลำดับต่อไปก็คือหมายความว่าเฮ้ยบางทีอ่ะเราเราสุขภาพพื้นฐานเป็นคนที่มีโรคประจำตัวหรืออะไรอยู่แล้ว
อ่า
อันเนี้ยคุณมีโอกาสวูบได้นะคะ คุณมีโอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่แบบสะดุดปุบปับนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าปุบปับนะคะ เพราะงั้นระมัดระวังนะคะ ดูแลให้ดีร่างกาย แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่รวมทั้งคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ก่อนแล้ว ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษช่วงนี้นะคะ เพราะงั้นอาจารย์ศรีแนะนำเลยกันนะคะ ไปทำบุญนะคะ ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะไปด้วยด้วยตัวเองได้ ถ้าไม่สะดวกเนาะนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด เพราะงั้นบริจาคอะไรก็ได้ที่ทางไกลก็ได้นะคะก็คือ
เขาเรียกว่าทางโซเชียลทำบุญ
ใช่ทางโซเชียล แล้วแนวไหน
อืม
แนวสุขภาพเลยนะคะ สังฆทานยา โรงพยาบาลสงฆ์นะคะถ้าท่านใดสามารถเนาะบริจาคเลือดได้เงี้ยโอเคเลยยิ่งดีใหญ่นะคะ
อืม
เพราะงั้นก็ฝากนะคะ ชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็สามารถทำดุทำบุญเนาะเกี่ยวกับด้านนี้ได้เลยค่ะนะคะ เรามาดูเรื่องสุดท้ายดีกว่า ความรัก
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงในเรื่องของความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ อาจารย์ขอแนะนำให้ชาวราศีมิถุนนะคะ ระวังหรือตัดขาดจากคนไม่จริงใจนะคะอ่าเพราะว่าทำไมชาวราศีมิถุนคุณมีโอกาสที่จะเจอคนหรือคนเข้ามาแบบไม่จริงใจกับคุณ ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างกันนิดๆนะคะก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ กับการที่การพูดการคุยหรือการปรึกษาอาจจะมีปัญหากับคู่ได้นะคะ หรืออีกอันหนึ่ง อาจารย์ก็แนะนำว่าคนที่มีคู่นะคะ อาจจะพากันเดินทางไกลนะคะ ไปพักผ่อนหรือไปรีแลกซ์หรือไปหาสถานที่เขาเรียกว่าใหม่ๆไกลๆนะคะ เขาเรียกว่าผ่อนคลายนะคะ
อืม
อาจารย์อ่าก็ดี
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศใหม่เอออาจจะดีกับกับชาวราศีมิถุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลกันนะคะ
อืม
หรือวางแผน
แล้ว อ่า แล้วแล้วถ้าคนโสดล่ะ
อ่ะ ถ้าคนโสดเนี่ยเขาบอกว่าคนโสดต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ
<laughs> เออ อืม
ระวังเจอคนที่ไม่จริงใจนะคะเข้ามา
อ๋อ อืม
เข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาสร้างเอ่อเขาเรียกว่าความหวังให้กับเราหรือเข้ามาแล้วแบบไม่จริงใจเข้ามาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
ก็ต้องระมัดระวังนะคะอ่า
อืมอ่า โอเคนะคะ สำหรับเรื่องความรักเนาะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ศรีกับอาจารย์ปรางเนาะ สุดท้ายนี้เราก็จะฝากติดตามนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ เพจโหราวิวัฒน์ และถ้าเกิดว่าใครต้องการนะคะ การดูดวงหรือเจาะลึก
ต้องการเช็คดวงตัวเองในจังหวะนะคะติดต่อแอดมินเราได้เลยค่ะ
อ่านะคะ นะคะ ต้อง
ทางทาง ไลน์แอดนะคะ อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนนะคะ สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคปัญหาสุขภาพนะคะ ขอให้ผ่านพ้นนะคะ และก็ได้รับโอกาสดีๆในในเรื่องของการคิดใหม่ทำใหม่ ตัดสินใจใหม่นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ
อืม อืม สำหรับอาจารย์ศรีนะคะ อาจารย์ศรีก็ขออวยพรให้ชาวมิถุนเนาะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ
อืม
แล้วก็คล้ายๆอาจารย์ปางเหมือนกัน ตัดสินใจในเรื่องงานและความรักได้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
พบกันคลิปหน้านะคะ ก็คือเราจะมีดวงรายเดือน แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะคะ สำหรับคลิปนี้เราสองคน อาจารย์ศรี
อาจารย์ปรางค่ะ
วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ